ครับก็กลับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องด้วยครับเด้อครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิมาตามโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ กับชุดรัฐบาลไทยนะครับตัวเลขชุดรัฐบาลไทยของปู่บุญมีนะครับ ครับปู่บุญมีส่งตัวเลขนะครับแนวทางนะครับมาให้พี่น้อง FC ได้ชมได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับก็เอาไปรุ่นเสี่ยง หยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ครับ ก็มื้อ อื่นเนาะครับเนาะก็ เป็นมื้อวันออกพรรษานะครับพี่น้อง FC ครับ เป็นวันพระนะครับวันพระ15ค่ำนะครับเดือน 11บ่ นะครับ15ค่ำเดือน11นะครับ ครับก็เป็นมื้อวันพระเนาะครับเนาะแล้วก็เฮาก็ ไปทำบุญนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็จะไปทำบุญคือกันนะครับ ครับก็ขอให้ผลบุญนั้นของพี่น้อง FC เฮานะครับ ที่สร้างสมมาเนาะครับเนาะขอให้สุขภาพอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนนะครับ ครับเซียนนาดีก็ ขออวยพรให้พี่น้องเฮานะครับ นับแต่มื้อ อื่นเป็นต้นไปนะครับวันออกพรรษาเนาะครับเนาะก็ดี ให้พี่ให้น้อง สุผู้สุคน ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะครับถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันครับบ่แม่นรวยเบอร์นะครับรวยเงินนะครับพี่น้อง FC เอามาเข้าเรื่องเลยครับพี่น้อง มาตาม ตัวเลขแนวทางนะครับของปู่บุญมีนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับเนาะปู่บุญมีส่งตัวเลขมาให้นะครับกับพ่อเขานะครับเขาตัวเลขวิ่งนะครับ ครับรอบนี้นะครับเช่นดีพาพี่พ่อน้องเฮานะครับ มาตาม ตัวเลขแนวทางไปนำกันเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายนะครับ เอาขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับ1 พย.พฤศจิกายนนะครับ2566นะครับ เหลืออีกบ่กี่วันเนาะครับเนาะหวยรัฐบาลไทยออกนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาลไทย ครับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC ปู่บุญมีนะครับ ครับ วัดที่องค์ปู่เพิ่นอยู่เนาะครับเนาะปู่บุญมีเพิ่นอยู่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง FC มีต้นตะเคียนมีต้นยางใหญ่นะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้องเป็นวัดเก่าแก่นะครับ ถ้าพี่น้อง FC เคยมาวัดป่าดงหนองตาลเนาะครับเนาะก็สิ ผ่านนะครับ ผ่านเส้นทางไป ก่อนสิไปฮอดวัดป่าดงหนองตาลนะครับ เราก็ต้องผ่าน วัดปู่บุญมีก่อนนะครับถ้าเข้าไปทางอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะ ถ้าเข้ามาทาง บ้านนาบัวนะครับตรงข้ามกันกับบ้านนาบัวนะครับพี่น้องที่อยากไปเห็น วัดปู่นะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับเพิ่นสร้างศาลา การประเรียนนะครับตอนนี้นะครับ ครับก็เป็นบุญบารมีของปู่เพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้าง มานี่ก็ได้ย้อนจากตัวเลขแนวทางนะครับ ปล่อยโชคปล่อยลาภให้พี่น้อง FC พี่น้อง FC มันก็ มาร่วมทำบุญนำเพิ่นนะครับมาสร้างศาลาซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง FC ครับ เป็นเลขล็อกเงินล้านนะครับเลขล็อกเงินล้านนะครับ ครับล็อกเงินล้านนะครับ ครับตัวเลขบ่หลายหางนะพี่น้อง FC ครับ บนนะครับ แยกบนแยกล่างนะครับพี่น้อง FC ครับบนนะครับ บนนะครับ780นะครับเลข3ตัวนะครับ เลข2ตัวนะครับ ก็มี80นะครับแล้วก็70นะครับ แล้วก็78นะครับพี่น้อง FC ล่างนะครับ 62 63นะครับ61นะครับพี่น้อง FC 62 63 61นะครับ ล่างเด่น6เด่น6มี73พร้อมนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับเนาะตัวเลขแนวทางรอบนี้นะครับ ถึงหน้าเทศกาลแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นก็ทางบ้านเซียนนาดีนะครับเวียนเทียนเริ่มเวียนเทียน ไต่มักขี้กาน้อยนะครับเพิ่นเอิ้นไต่มักขี้กาน้อยเริ่มไต่ตั้งแต่มื้อนี้นะครับเด้อ ประเพณีทางอื่นสิคือกันบ่กับทางภาคอีสานนะครับ ปู่บุญมีเลขล็อกเงินล้านนะครับ อันนี้บนอันนี้ล่างนะครับแยกบนแยกล่างนะครับพี่น้องที่ ครับไก่พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับ2566โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยปู่บุญมีนะครับ เลขล็อกเงินล้านนะครับบนนะครับ780นะครับ เพิ่นก็เฮ็ด6ประตูนะครับเนาะ เป็นปูขั้วออกมาแล้วนะครับเป็น ถ้าไปกลับก็เป็น6ประตูนะครับพี่น้อง FC ครับ แต่ว่าปูให้เป็นตัวตรงนะครับออกมามี80 70แล้วก็78นะครับ เลข3ตัวนะครับ780นะครับพี่น้อง FC 3ตัวบนนะครับเนาะ ล่างนะครับเด่นที่6นะครับ ก็มี62นะครับ63 61นะครับแล้วก็73นะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ หวังว่าตัวเลขของปู่นะครับสิพาพี่พาน้องเฮา พาพี่น้อง FC เฮาโชคมันนะครับ เพราะว่าปู่ให้ตัวเลขเป็นมือออกพรรษาพอดีนะครับมือ ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับพี่น้อง FC ครับอยากให้พี่ให้น้องเฮา ถือเลข3โตนำปู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง FC จะได้มาเห็น วัดที่ปู่เพิ่นจำพรรษาอยู่นะครับปู่บุญมีเลขล็อกเงินล้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ วันออกพรรษานะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮ็ดหยังก็ให้ได้สมดังปรารถนาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นการเสี่ยงโชคบ่ว่าสิเป็นการ งานนะครับธุรกิจการงานหยังต่างๆนะครับก็ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจหยังก็ได้เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ